คุณมาคัสไม่เข้าเวนะ
โอ้มาคัสเหรอไอ้มาคัสมันอู้งานไอ้หมอนั่น
มาดูสาวครับท่าน
จะบอกว่าผมจะบอกให้นะ มาคัสมัน เห็นหายไปเนี่ยมันอู้งานไอ้มาคัสอ่ะ
นี่ครับขอบคุณมาก
ขนาดนั้นเลยครับท่าน
ดูอย่างฉันสิ มันด่าว่าฉันอู้เป็นไงฉันเนี่ยไม่เคย พลาดอะไรเหมือนที่มันพลาดเลยนะฉันจริงๆควรจะเป็นโบนัสฟันแต่ก่อนมันนะเอาจริง ไอ้หมอนั่น ให้ตาย
ใช่ครับผมว่าท่านควรจะขึ้นโบนัสวันมากเร็วกว่า
จริงๆผมควรขึ้นโบนัสวันนั้นน่ะ
ฉันเป็นคน
ผมว่า
ขนาดสั่งการเรื่องอัปเดต location มันจะไม่ทำเลยมีแต่ฉันทำเนี่ย ถ้าฉันไม่เคยขัดคำสั่งเซิร์ฟเคิร์ถ้าฉันก็ อยู่เป็นนะ
อยู่ที่ไหนครับ
จะบอกว่าคนที่ดินทางมาแล้วมั้งแหละ
อยู่ที่ไหนครับ
อยู่ไหนครับ
อะไรนะ
คุณอยู่เป็นอยู่ไหนน่ะ อยู่ที่โรงพยาบาลหรือเปล่านะหรือว่าอยู่ที่บ้านนะ
อยู่บ้านแล้วมั้ง
เคยบอกว่าคุณมีภรรยาใช่ไหม
เฮ้ย what the fuck เฮ้ย เอา เฮ้ย เรียก FD ด่วนเรียก FD ด่วนเลย
อะไรเนี่ย
เดี๋ยว
โอ้เกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย
ย้ายก่อนอันตราย
กูอีกแล้ว What the fuck
เอาหายไปไหนออกไปโน่นแล้ว ย้ายจุดย้ายจุด
โอ้
ย้ายจุดย้ายจุดย้ายจุดอันตราย
เดี๋ยวเอารถไปจอดที่ถนนเนี่ยโอ้โห
ไฮไลท์เกิน
กลัวเพื่อนไม่บอก
ไม่ลงเฉยเออดีเว้ย
เชฟ